มาแล้วจ้า รถประหยัดน้ำมันผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทนะคะ แถมไมล์เพียง หกหมื่น โลเท่านั้น สวัสดีค่ะ อยู่กับปิ่นที่ Ksspeed นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะ ใครสนใจนี่เลยค่ะ คันนี้เลย Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบแปด นะ ปีใหม่ๆ หน้าใหม่นะคะ มีไฟตัดหมอก มี Daytime Running Light นะคะ แถมแม็กใหม่ๆ สวยๆ ซิ่งๆ แบบนี้เลยนะ โดนใจวัยรุ่น มาดูภายในกันนะคะ สะอาดเรียบหรูนะ ดูใหม่กริบแบบเหมือนใหม่อย่างที่บอกเลยต้นคลิปใหม่เพียง หกหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ดูค่ะ สะอาดเหมือนได้ใหม่อะค่ะ มาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ น็อตเดิมคานเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะแบบนี้สำหรับราคานะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะ สนใจอยากเข้ามาดูรถร้านอยู่ระหว่างอ่อนนุช หกสิบเจ็ดทับสอง กับ หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง นะคะ หรือว่าจะค้นหาใน Google Map พิมพ์คำว่าโฟกัสรถบ้านนะคะ แล้วมาตามแมปได้เลย หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เซลปิ่นนะคะ หรือว่าจะทักมาได้ที่ ไลน์ แอดนะ แอท เค เอส Speed ค่ะ มีเซลล์มีที่ปรึกษานะคะ คอยให้คำปรึกษาหลายคนตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ ฝากด้วยจ้า